สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง4ลักษณะฮวงจุ้ยบ้านที่ดีดึงดูดเงินนะครับผมก็ สิ่งที่ผมจะมาพูดในวันนี้เนี่ย คือคุณอาจจะเคยคิดว่าการวางรากฐานของบ้านการที่คิดว่าฮวงจุ้ยบ้านที่ดีนั้นเนี่ยต้องมีการจัดวางต้องมีการตอกหรือทำเสาเข็มอะไรต่างๆนานาแต่ที่ผมจะมาพูดนี่คือง่ายๆเลยไม่ต้องอะไรมากถ้าคุณมีลักษณะดังนี้เนี่ยเป็นแบบคร่าวๆนะแต่มันทำให้ดึงดูดเงินทองได้อย่างแน่นอนมันเป็นลักษณะง่ายๆ ผมจะบอกว่า ฮวงจุ้ยคืออะไรฮวงจุ้ยก็คือลมและน้ำ นะครับผมตรงนี้ขอให้สมดุลเลยนะอีกอย่างหนึ่งในลักษณะของลมและน้ำฮวงจุ้ยเนี่ยวันนี้ผมรีบพูดเลยนะก็คือลมและน้ำเรียกอย่างหนึ่งว่าอะไรคือหยินและหยาง ตรงนี้ต้องสมดุลคุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะฮวงจุ้ยที่บางคนบอกว่าต้องทุบต้องรื้อตรงนี้ต้องวางตำแหน่งหงส์มังกร เสือขาวหรืออะไรต่างๆความจริงตรงนี้ถ้าคุณจะทำก็ได้ไม่ทำแต่ความจริงถ้าทำจะดีกว่าถ้ารู้เคล็ดลับฮวงจุ้ยตรงนี้ก็คือฮวงจุ้ยชั้นสูงตรงนี้ผมมาพูดแบบฮวงจุ้ยง่ายๆว่าเป็นลักษณะของหลักธรรมชาติว่าธรรมชาติของฮวงจุ้ยเนี่ยต้องมีแบบนี้ อย่างแรกเลยคือทำตามผมแบบนี้ง่ายๆเลยถ้าทำลองเอาไปทำดูได้ชีวิตจะเจริญขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมว่าทำแบบนี้ในบ้านคืออะไรก็คือหยินและหยางต้องสมดุลหยินและหยางคืออะไรหยินและหยางเราเรียกว่าลมและน้ำก็ได้ ลมและน้ำคือฮวงกับจุ้ย ถ้าเราแปลฮวงจุ้ยนะก็คือฮวงกับจุ้ยก็คือลมและน้ำหยินและหยางต้องสมดุลหยินคืออะไรหยิน เนี่ยคือวัตถุหรือวัตถุที่อยู่ในบ้านคุณพลังงานในบ้านคุณแต่ถามว่าหยินคือพลังงานแบบไหนหยินคือวัตถุอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระสงฆ์อะไรพระหรือว่าจะเป็นพระพุทธเป็นเทพไฉสิงเอี้ยะเป็นอะไรก็ตาม พวกนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์สงฆ์องค์พระเจ้าผมใช้คำนี้นะพระสงฆ์องค์พระเจ้าอะไรต่างๆในบ้านทั้งหมดทั้งมวลเขาเรียกว่าพลังงานธาตุหยินหรือสิ่งที่เป็นนามธรรมสิ่งที่จับต้องไม่ได้หรือธาตุมืดก็ได้ธาตุมืดคืออะไรก็คือปิดไฟในบ้านสลัวสลัวความสงบการนั่งสมาธิอันนี้ผมขอพูดอินเมจให้ฟังนะว่าถ้าเกิดคุณมีสิ่งนี้อยู่ในบ้าน อะไรก็ตามที่แบบมันมืดๆสกปรกสกปรกหรือสิ่งอะไรก็ตามที่เกี่ยวความเงียบสงบหรือมุมสงบมุมอะไรมากมายที่เกี่ยวข้องกับความสงบถ้ามันอยู่ในบ้านมากเกินไปหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านพระในบ้านมากหรือบางทีเป็นคนธรรมะธรรมโมจัดๆอยู่ในบ้าน ตรงนี้ถามว่าดึงดูดเงินไหมต้องมีแต่พอดี แต่ถ้าเกิดคุณมีอย่างที่ผมพูดเนี่ยมากเต็มบ้านไปหมดไม่ดึงดูดเงินครับเพราะว่ามันมากเกินไปมันก็คือมันดีอ่ะแต่ว่ามันมากเกินไปเพราะฉะนั้นถามว่าใครที่เอาพระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามาตั้งในบ้านมากๆเนี่ยไม่สนับสนุนเพราะมันจะทำให้คุณไม่ดึงดูดพลังงานด้านที่เป็นพลังงานด้านหยางหรือด้านสว่างเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องด้านสว่าง เคล็ดลับความจริงมันก็มีง่ายๆแค่นี้แหละว่าต้องมีหยินและหยางที่สมดุลแต่มันจะมีปลีกย่อยอีกเพราะผมจะมาพูดสี่ลักษณะแต่ว่าไอ้หยินตรงนี้เนี่ยมันอย่างที่ผมพูดไปแล้วว่าก็คืออะไรแต่ว่าหยางเนี่ยอย่าลืมนะการตั้งพระต้องตั้งแบบสมดุลถ้าคุณพระของคุณผมพูดอย่างหนึ่งว่าถ้าพระ มีน้ำใช่ไหมในการไหว้พระหรือบางทีก็มีของเข้าเครื่องเซ่นไหว้เครื่องอะไรต่างๆในการไหว้พระหรือไหว้เทพอะไรต่างๆเนี่ยถ้าคุณไม่เคยเปลี่ยนเลยไม่เคยมาดูแลเลยนั่นก็เป็นสิ่งที่ผิดจากการที่ทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ากลับทำให้ยิ่งตกต่ำนะครับผมจะบอกไว้ตรงๆและอย่างหนึ่งคือ ความสว่างหรือด้านหยางคือเสียงอึกกระทึกภายในบ้านถ้าบ้านของคุณเงียบเหงา เป็นคนที่แบบว่าซึมกระทือไม่มีเสียงคืออยู่คนเดียวก็ได้นะเรียกว่าเราอยู่คนเดียวไม่มีเสียงอึกกระทึกใดๆเลยทำงานก็นั่งกดแต่อินเทอร์เน็ตแต่อินเทอร์เน็ตที่คุณนั่งกดหรือว่านั่งทำคอมพิวเตอร์อะไรก็แล้วแต่ไม่มีความอึกทึกภายในบ้านแล้วข้าวของระเกะระกะ อะไรต่างๆเนี่ยแล้วไม่มีเสียงอึกทึกอย่างที่ผมบอกพลังงานธาตุหยินไปแล้ว มันก็ไม่ส่งเสริมเพราะธาตุหยินคือเสียงอึกทึกเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าบ้านไหนมีเด็กจะได้เปรียบบ้านไหนมีสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงถือเป็นพลังงานด้านกลางไม่ใช่เป็นหยินและหยางในทางแบบว่าเด่นไปทางด้านไหนแต่ถ้าเกิดสัตว์เลี้ยง ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวผมจะพูดทีละเรื่องว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยควรจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เสียงไพเราะและเป็นมงคล เช่นหมาแต่ถ้าเกิดเป็นหมาแบบว่า ปากเปาะเห่าไปในทางที่เหมือนกับหรือไก่หรือว่าเป็นนกที่ร้องแล้วเหมือนเสียงถูกเชือดอันนี้ ทั้งหยินและหยางไม่สมดุลมันจะเป็นเสียงที่ส่อถึงไปในเชิงทำลาย อันนี้ยังไม่จบไปเรื่องนึงนะแต่ผมจะค่อยๆพูดไปผมจะรีบพูด เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าด้านหยางด้านสว่างอันนี้พอพูดให้แบบชัดเจนนะคือด้านหยางคือพูดหรือในเชิงสร้างสรรค์ก็คือแบบว่าคุณพูดในความเป็นมงคลผู้เช่นพูดสิ่งที่เป็นมงคล แล้วก็มีเสียงเพลงที่ไพเราะสนอหูแล้วก็มีเสียงของเด็กที่วิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานเสียงอึกทึกในเชิงที่เป็นความสร้างสรรค์ ผมจะบอกว่าเนี่ยแหละคือพลังงานทางด้านหยาง เปิดไฟที่แบบส่องสว่างเปิดไฟที่แบบ มีสีสันมีความร่าเริงมีความที่เป็นแบบความแฮปปี้ความยินดีนี่คือพลังทางด้านหยางแต่ถ้าเกิดอึกทึกมากเกินไปมันก็หยางมาก เพราะเสียงแบบเฮฮาเจ้าเจ้าบางทีก็น่ารำคาญถ้าเป็นเสียงเด็กแบบ พูดมากๆอะไรยังไงเพราะฉะนั้นก็ต้องมีทางด้านมุมสงบบ้างนี่คือความสมดุลอันนี้พอเข้าใจนะครับผมต่อไปไม่ควรตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากเกินไปนี่ผมก็พูดไปแล้วเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าอะไรที่น้อยไปก็ไม่ดีอะไรที่มากเกินไปก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นหยินกับหยางต้องสมดุลจบไปหนึ่งเรื่องต่อไปอย่างที่สองนะครับผม อย่างที่สองผมจะบอกว่า ความสะอาด ความสะอาดนะครับผมเรื่องของความสะอาดอย่างที่สองคือเรื่องของความสะอาด ความสะอาดในบ้านอย่างเช่นว่าถ้าคุณไม่รักษาความสะอาดของบ้านนี่คือฮวงจุ้ยที่ไม่ดี แต่ว่าถ้าเกิดคุณรักษาความสะอาดของบ้านนี่คือฮวงจุ้ยที่โอเคเลย ความจริงเคล็ดลับมันก็มีง่ายๆนะคือฮวงกับจุ้ยต้องสมดุลและอย่างหนึ่งคือหยินกับหยางก็คือฮวงกับจุ้ยก็คือลมและน้ำหยินกับหยางคือธาตุมืดธาตุสว่างนะครับผมอันนี้ก็พอเข้าใจกันเพราะความจริงผมอยากให้ทุกคนได้เข้าใจว่าฮวงจุ้ยความจริงแล้วมันไม่ได้มีอะไรยากมากมายเลยเพราะฉะนั้นความสะอาดของบ้านก็คือพลังของด้านหยางและหยินต้องสมดุล มุมสงบถ้าถามว่ามุมสงบสมมติคุณมีมุมมุมหนึ่งมืดๆเป็นมุมสงบอาจจะมีแสงไฟสลัวๆแต่มุมนั้นสกปรกก็ไม่ได้ช่วยอะไรอาจจะมันมืดมากเกินไปจนคุณอาจจะมองไม่ทันสังเกตเลยว่ามันมีหยากไย่มีแมลงมีอะไรยังไงนั่นก็ควรทำความสะอาดเช่นว่าถ้าเกิดสมมติคุณจะขายบ้านหลังหนึ่งสมมติว่าคุณไม่เอาบ้านหลังนั้นแล้วแต่คุณจะขายและปรากฏว่าคุณไม่ได้ไปปัดกวาดดูแลความสะอาดปล่อยให้เป็นหน้าที่นายหน้าพอเวลาที่มีคนมาดูบ้านของคุณเปิดผ้าม่านไปเจอแมลงสาบกระจั่ววิ่งออกมาบางทีเจองู ไม่มีใครซื้อบ้านหลังนั้นแน่นอนนี่คือสิ่งผมจะพูดเพราะฉะนั้นความสะอาดก็สำคัญ มันสำคัญมากเพราะความสะอาดคือเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าทางแห่งเงินน่ะมันวิ่งไหลเข้ามาแต่เผอิญว่าไอ้ความสกปรกนี่คือไปบล็อกทางแห่งเงินทำให้เงินเนี่ยมันไหลเข้ามาไม่ได้นี่คือสำคัญมากถ้าใครเชื่อก็ถือว่าได้เปรียบนะครับผมต่อไปทางไหลผ่านของลมพัดนี่คืออย่างที่3ทางไหลผ่านของลมพัดคืออะไรผมจะบอกว่าฮวงจุ้ยฮวงคือลมจุ้ยคือน้ำ ทางไหลผ่านของลมพัดก็คือลมคือมันลมนี่คือเงินนะคือน้ำก็คือทางไหลผ่านของน้ำ ก็คือน้ำถ้าเกิดมันพัดเข้ามาในบ้านก็คือทางไหลผ่านของเงินแต่เราไม่เอาน้ำเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันมีทางน้ำหรือทางอะไรเดี๋ยวนี้มันก็ตั้งน้ำพุตั้งอะไรได้ก็คือเป็นทางไหลผ่านให้น้ำมันสมดุลกับทางเข้าออกแต่เดี๋ยวนี้มันคือลมเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าใครปิดหน้าต่างทึบทั่วบ้านเลยบ้านไม่มีแสงสว่างแสงสว่างก็ใช่เหมือนกันไม่มีลมไม่มีทางเข้าออกของลมเลยนั่นก็คือเงินไม่เข้า ทรัพย์ไม่มาเงินไม่เดินเงินไม่เข้าอันนี้พอเข้าใจนะครับผมเพราะฉะนั้นทางไหลผ่านของลมพัดสำคัญแต่มันไม่ใช่จบแค่นั้นไม่ใช่ว่าเปิดหน้าต่างโล่งไปทั่วบ้านเลย ถามว่าโจรเข้าครับอย่างนี้โจรเข้าถ้าเปิดตลอดเวลาเลยโจรมันเห็นว่าไอ้นี่เปิดหน้าต่างไว้โจรเข้าไงเพราะฉะนั้นถามว่าทางไหลผ่านของลมพัดเนี่ยคุณอาจจะเปิดหน้าต่างบางเวลา ให้ลมมันพัดเข้าแต่ผมจะบอกว่าหน้าบ้านไหนที่มีหน้าต่างเยอะเกินไปกลับไม่ดี เพราะอะไร เพราะว่าหน้าต่างควรมีอยู่หน้าบ้าน เช่นเปิดประตู เปิดหน้าต่างหน้าบ้าน แต่คุณควรจะมีจุดเก็บกักเงิน ก็คือหลังบ้านเนี่ยไม่ควรให้แบบว่า ลมพัดแล้วมันออกทางข้างหลัง เช่นลมพัดเข้ามาหน้าบ้าน ทางข้างๆบ้านแล้วมีทางออกไปด้านหลัง นี่คือไม่ดี เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดมันลมพัดเข้ามา ควรจะมีจุดเก็บ อาจจะมีหน้าต่างหลังบ้านก็ได้แต่ควรปิด เพราะฉะนั้นถามว่าลมมันพัดเข้ามาแล้วมันต้องมีทางปิดไว้ อันนี้พอเข้าใจ ก็คือเงินเข้าแล้วมันก็จะมีทางเก็บ อันนี้คุณจะร่ำรวย เพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคของความร่ำรวย ว่าบ้านดึงดูดเงินทองเป็นอย่างไรนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานที่บ้านทำงานที่ไหน หรือแม้แต่ทั้งทำงานที่สำนักงานหรือที่ไหนก็แล้วแต่ แต่บ้านคือตัวหลัก บ้านคือเมนหลักนะครับผม ถ้าเกิดบ้านดี แม้ว่าคุณจะเป็นเจ้า เป็นที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าบ้านดีนะ คุณไปทำงานที่อื่น ที่ไหนตัวบ้านจะเป็นตัวฐานที่มั่นหลัก ของคุณ แม้ว่าคุณจะทำงานที่ทำงานอื่นก็ตามนะครับผม แต่ถามว่าบ้านมันจะได้ผลกับใคร ก็คือได้ผลกับคนในบ้าน แต่เรามาดูตรงนี้ ข้อที่4 คืออารมณ์ของคนในบ้าน สำคัญมาก mindset ของคนในบ้าน ถามว่าบ้านส่งผลต่อใครมากที่สุด หนึ่งก็คนในบ้าน โดยเฉพาะเจ้าบ้าน เจ้าบ้านเนี่ยสำคัญมากสุด เจ้าบ้านคือใคร อันนี้ก็พอรู้นะ เจ้าบ้านก็คือเจ้าของบ้านนั่นเองที่เป็น ชื่อ ในทะเบียนบ้านที่ว่าเป็นเจ้าของบ้านเจ้าทรัพย์ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเจ้าทรัพย์เนี่ย ไม่ดี เช่นเจ้าทรัพย์เป็นคนขี้หงุดหงิด เจ้าทรัพย์เป็นคนที่อารมณ์โมโหรุนแรง เป็นคนที่แบบว่า mindset ไม่ดี หรือเป็นคนที่ขี้เครียด เป็นคนที่ซึมเศร้า มันจะทำให้บ้านหลังนั้นเนี่ยพลอยไม่ดีไปด้วย อย่างเช่นว่า ทำการค้า มันก็จะส่งผลต่อลูกน้อง ส่งผลต่อคนในบ้าน หรือแม้ว่ากระทั่งคนใต้บังคับบัญชา คนใช้คนงาน มันก็จะส่งผลต่อสิ่งเหล่านั้นไปด้วย เพราะ เจ้าบ้านเป็นตัวหลัก เจ้าบ้านเป็นตัวที่เป็นคนที่ปกครองคนทั้งหมดในบ้าน เพราะฉะนั้นเจ้าบ้านถ้าถามว่าคุณจะเอาชื่อใครเป็นเจ้าบ้านก็ต้องคิดให้ดีว่าเขาเป็นคนอย่างไร แต่เราก็ห้ามไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นถามว่าลูกบ้านมีผลไหมลูกบ้านก็มีผลนะครับผม ลูกบ้านก็มีผล แต่ถ้าเกิดเจ้าบ้านมีพลังอำนาจน้อย และลูกบ้านมีพลังอำนาจใหญ่ อันนี้ก็สามารถข่มเจ้าบ้านได้เหมือนกัน ก็หมายถึงว่าเจ้าบ้านอาจจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับผม จบไปแล้วสำหรับดวงสีลักษณะฮวงจุ้ยบ้านที่ดีดึงดูดเงินนะครับผม ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผม ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช256ต้นข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผม ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช256ต้นข้อความด้านล่างคลิป กับ Line OA ผมมี Line OA ด้วยนะครับผม สองช่องทาง Line ID tharush256 กับ Line OA นะครับผม Line OA กับ Line tharush256 Line tharush256 เป็นช่องทางหลัก Line OA เป็นช่องทางรองนะครับผม ก็มี2ช่องทาง Line tharush256 นี่ผมสักวันหนึ่งมันต้องเต็ม เพราะฉะนั้นผมเลยต้องมาดู Line OA นะครับผมเพราะว่าไลน์ธารัช256สักวันหนึ่งมันต้องเต็มแต่ตอนนี้ยังรับอยู่ก็เป็นช่องทางหลักอยู่ แต่ก็เริ่มเข้ามากดถูกใจกด ติดตามกดเป็นเพื่อนใน Line OA ก็ฝากกดติดตามกดเป็นเพื่อนใน Line OA เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับวัตถุมงคลไม้พญางิ้วดำนะครับผมสัพพมงคลนี่18ไม้18ยันไอ้18ไม้ไอ้18ยันทั่วประเทศไทยยันดังๆต่างๆจากทั่วประเทศไทยเป็นวัตถุมงคลนะครับผมเป็นไม้พญางิ้วดำสัพพมงคลนะครับผมนี่เป็นกำไลแก่นขามโปร่งฟ้าแก่นขามฟ้าผ่าตายพายนะครับผมทั้งคู่เป็นวัตถุทนสิ่งที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภเมตตาแล้วก็ค้าขายนะครับผมแล้วก็เกี่ยวข้องกับการป้องกันภัยป้องกันภูตผีปีศาจด้วยนะครับผมสนใจก็สั่งซื้อได้ใน Line OA หรือว่า Line ธารัช256ก็ได้นะครับผม และยังมีวัตถุมงคลอีกหลายอย่างนะครับผมใครที่ต้องการดูหมอดูลายมือดูไพ่ยิปซีที่ ออนไลน์ก็ได้ speakerphone สดๆผ่านทางออนไลน์และส่วนใครที่ต้องการมาที่สำนักงานก็ ขอ location ขอที่อยู่มาได้ที่สำนักงานลายมือไพ่ยิปซีโหงวเฮ้งตัวเลขชุดใหญ่ทั้งหมดแบบ VIP ที่สำนักงานแบบดูตัวต่อตัวกับแบบลายมือไพ่ยิปซีจะหมดที่1 ชั่วโมงครึ่งนะครับผม แบบธรรมดา ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ